ไอเอ ไอควายเงียบๆ เอิญจะเล่น <laughs> เขาโดม เขาโดม ฟังนายนะ จากใจผมนะ เป็นแค่หัวหน้านั่งเงียบๆ นะ ไม่ต้องสั่ง
บ้านกูไป
เอ กูเบื่อมึงว่ะ กูอยากตบหัวเล่นๆ สักที มาใส่มาใส่ไอ้สามมึงมาเนี่ย ผมไม่
ไปไหนต่อนะ
คมมากเลยครับ ไม่เคยเห็นใครเล่นเก่งขนาดนี้เลยครับ เอวปาก
เอาเลย เอาเลย
ผมอ่านเฉยๆ
ไม่
เอาไม้มาวางตรงที่วางแขนให้มันสูง แบบร้านตัดผมได้ไหม กลัวน้องมองไม่เห็น โคตรเก่าเลย
มันขยับได้นะ
เดี๋ยว กูเอาไม้มา
เฮ้ย มันเห็นอยู่
เดี๋ยวไม้มา เดี๋ยวกู
ถ้าไม่คิดว่าเป็นเจ้านาย เดี๋ยวกูกระทืบแล้ว
มาที่เขาพิมพ์มา
มึงรออ่านแล้วเนี่ย มึง
แม่